ขี้เมาขี้เมาสาวโคราชขี้เมา
สดๆนะคะ
โซยโซยค่ะโซย อ้าม ยายกุล แซบแซบคนก็แซบ กับข้าวก็แซบ ชุดก็แซบ พุ่นน่ะสีปากพุ่น
แซ่บค่ะ
เอาบัตรแม่มาเล่นนั่นเดี๋ยว
เอาโซย โอ้ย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 ช็อตช็อตช็อตค่ะช็อตอ่ะพี่สุชน ชนแก้วหน่อย
มาเที่ยวบ้านป้าทิพย์จ้าบ้านสวยมาก กว้างมาก มาพี่น้อง นี่จ้า สวยมากบรรยากาศดีมาก ดอกไม้ นี่ที่ปิ้งย่างค่ะ เลิศค่ะ กินได้จ้ากินได้ไปให้ป๊าป๊าเปิดให้สิ
นี่ไง โอ้โห ปลาน้ำแข็งให้
วิลเลียมสวัสดีครับ สวัสดีครับป๊าป๊าสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ บ้านป้าทิพย์ เจ้าของบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้คือตู้แช่เครื่องดื่มนะคะพ่อพี่น้อง ตู้แช่เครื่องดื่ม ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเนาะดูสิ บ้านสวยมากพ่อพี่น้อง ที่พื้นที่กว้าง สวยงาม เลิศ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูในครัวกันนะคะอันนี้คือในบ้าน สวยๆอันนี้ข้าวเหนียวสาวโคราชนึ่งมาจ้ะ <laughs> มีแต่ลาว <laughs> ลาวกินข้าวเหนียว <laughs> นี่ค่ะ ทำกับข้าว
เราไล่แขกไปนั่งนอกนะ
<laughs> ดู
เขาจะทำกับข้าว
ใช่ไหมโอ้มีแต่อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยจ้าพ่อพี่น้องจ้า เนี่ยแม่ครัวค่ะแม่ครัวกำลังทำกุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาช่วยทำกับข้าวเนาะ อันนี้ก็มะละกอกำลังขูดค่ะ จะตำส้มตำค่ะ
งานไหนก็ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ค่ะมะละกอนี่ยา <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวสาวโคราชจะช่วย พี่ๆทำกับข้าวก่อนเนาะ มาโอ้ยแหลกแหลกกระปุดกระปิดอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวตำกระเทียมก่อนลูก
หนูว่าดึงคนพ่อใหญ่ หยิกหยิกจ้าทำไม อุ้น
มาเด้อค่ะ กินส้มตำแซ่บๆ ตำส้มตำตำส้มตำ โอ้ยทางหนึ่งก็เอียงนะ <laughs> อันทางนี้ก็จะเตรียมใส่มะละกอแล้วนะคะ
ซาร่าอย่าใกล้สิ เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตานะ
จะเข้าตาลูก
อย่าใกล้มากเดี๋ยวน้ำพริกกระเด็นเข้าตา
<laughs> น้ำพริก อ่ะสาระตาม อย่าให้กุนปรุงเครื่องนะคะ เราใส่อะไรกันบ้างเนี่ย โอ้โห มะนาวนะคะ แหมไปสักไกลเลยนะ มาใกล้ๆได้ไหม
มันมองไม่เห็นหมดไง มันมองไม่หมด อ๋อ มันแต่
ฮะ มาค่ะ
โอ้ป้านี่ระดับเลย
มาเด้อพ่อพี่น้องมากินส้มตำ
หาว่าคุยว่างั้น
โอเคงั้นไม่อยากรู้แล้ว
ให้คุยต่อไหม
ส้มตำแซ่บๆนะสาระอย่าแรงนะลูกนะ อย่าแรง
ซาร่าตำเบาๆนะคะ
ตำเบาๆนะคะ เดี๋ยวกระเด็นนะลูกนะ อ่ะผงนัวนะคะ ใส่น้อยนะคะ แซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลปะคะ
ยังไงเนี่ย
น้ำตาลค่ะ โอ้
โอ้ยสิลม
จ้าไป
จ้า
กินได้แล้วไป
เอาพี่เป็นเจ้าของบ้านเด้
ไปแล้วนี่นะ พอแล้วค่ะลูกเสร็จแล้วค่ะส้มตำนี่ ไหนดูดินะคุณดูดิคะ ว้าวเสร็จแล้วค่ะส้มตำ แซ่บๆมาจ้าพ่อพี่น้องเมื่อกี้ส้มตำกับสาวโคราชเบิ่งเลยค่ะ <laughs> จู้แซ่บบ่คะ แซ่บบ่ค่ะ แซ่บบ่คะแซ่บบ่ค่ะ อันนี้ก็กุ้งปิ้งกุ้งย่างนะคะพ่อพี่น้องนี่ กุ้งเต้นกุ้งเต้น กุ้งเต้นแบบสดๆเลยค่ะ จะไม่กล้าพักร้องนะคะ พักร้องอ้อยอักตะเกียวนะคะอักตะเกียว อร่อย เยี่ยมเลยไหมคะ เยี่ยมชอบไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ น่ารักจุงเบย
เหนียวไหมข้าวเหนียวกับหมูเนาะ
อันนี้ก็ ปิ้งย่างนะคะ จะเป็นหนวดหมึกหนวดหมึกนะคะหนวดหมึกอันนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิว หมูย่างปิ้งย่างนะคะแซ่บๆนะคะ พอพี่น้อง มาเลยค่ะวันนี้สาวโคราชเมาเอ็ดแปดแน่ค่ะ นะ สวยมาก บรรยากาศดีมากค่ะ ไหนพ่อปิ้งย่าง ยิ้มหน่อยจีกา ยกมาสักสองไม้สิ <laughs> อันนี้มาดูหลานสาวค่ะ อันนี้หลานสาวค่ะ สวัสดีค่ะ ยาลิน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 7 เดือนเนาะ 6 เดือนครึ่งนะคะ หลานสาว 6 เดือนครึ่งนะ แล้วก็ดูบรรยากาศสวยมากนะคะ นี่ส้มตำ ส้มตำ <laughs> ตำเสร็จแล้วนะคะ อยากได้กี่ครกจัดค่ะ บอกค่ะ <laughs> เอาเป็นนะคะ ใช่ไหมคะ ไหนเราถ่ายสาวซาร่ากัน ซาร่า สวัสดีค่ะ <laughs> สาวน้อย สาวน้อยอยากตำส้มตำอีก โอเค ไปจัดสักครกลูกไป นี่ค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ Say hello หน่อย Allihopa <laughs> ดูอาหารค่ะพี่น้อง นี่มาดูเจ้าบ้านค่ะ เจ้าบ้าน เจ้าบ้านปิ้งย่าง <laughs> อาหารอร่อยแซ่บค่ะ ขาหมูต้ม อันนี้ขาหมูต้มนะคะ แซ่บๆค่ะ แซ่บๆ มาแซ่บนำกันค่ะ มาเด้อพ่อพี่น้อง อาหารแซ่บๆเลยจ้ะ มากินกับสาวโคราชเด้อ
พูดลูก เป่า พูด พูด
ชาลินหันหน้ามาหายายหน่อย ชาลินมาดิ
ชาลินดูยายกุลนู่น เป่า เป่า เป่า
ชาลิน
พูด พูด นั่นป้า นั่นน่ะ บายบาย
ชาลินเป่าเร็ว
อารมณ์ดี
เป่าก่อน
น่ารัก
เป่า
ให้หนูเป่า
ชาลินมาก่อน ทางนี้
อุยตาย โอ้ย ป๊าด ลำยองนอกจอ
ตัวสิว่า โอ้ย กูขอบคุณ
ตะกี้แต่ก่อนก็เคยเห็นแต่ลำยองในจอ มื้อนี้เห็นลำยองนอกจอค่ะ ใช่ล่ะ
หิ้วกลับบ้านในเด้อบักวัน
วันเฉลิมเอ้ย อยู่ไสวันเฉลิมเอ้ย มาเอาแม่ในวันเฉลิมเอ้ย